สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาผ่าเส้นลายมือกับอาจารย์แอดบูรพานะครับ แล้วก็ย้อนตำนานหนังสือเหล็กไหล ที่อาจารย์แอดรวบรวมและเขียนมานะครับ สำหรับคนที่ติดตามคดีความผมนะครับ ผ่าเส้นลายมือ แล้วดีจริงๆ เดี๋ยวอาจารย์อธิบายหน่อยว่าไอ้เส้นลายมือที่ถ่าให้ผมเนี่ยไอ้เส้นไหนที่มันเป็นเกี่ยวกับคดีความ
ดีความมันเป็นเส้นชีวิตประกอบกับ เนินคดีความ
ตรงไหนเดินคดีกว่า
เส้นชีวิตเนี่ยตรงนี้มันขาดมันก็ตกคดีความอยู่
มันเคยขาด ครับ
แล้วก็เนินคดีความตรงนี้
ครับ
นี่ทำให้ละเพราะว่า พอทำสมบูรณ์ขึ้นตรงนี้มันก็ดีขึ้น
ครับ
เส้นชีวิตมันติดแล้ว
ครับ
พอติดแล้วคดีความที่มาถึงตรงนี้มันก็แก้ไขอ่ะคือเบาบาง
เบาบาง
ทำว่ามันก็เบาบางมากแทบจะไม่เป็นไรเลย
ครับ ครับ
เหมือนตอนแรกคนโยนก้อนหินมา แต่พอมาถึงเรากลายเป็นขนนก
นี่นะครับคดีความผมนะครับตอนแรกเหมือนก้อนหินนะครับ
เหมือนคนเฟี้ยงก้อนหินมาเลยแต่พอมาถึงเรากลายเป็นขนนก
ตอนนี้ เป็นสำลี
อะไรงั้นนะ
เป็นขนนกเป็นสำลีนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามผมนะครับ พระที่ผมร่วมกันฉ้อโกงนะครับ1 องค์ 1,000 บาท <laughs> อาจารย์
แต่มันตกคดีความก็เป็น
ครับ
ทางนี้แก้ไขแล้วมันก็
เบาบางลง
จากร้ายกลายเป็นดีมันก็ถามว่ามันมีตกมันก็ตกแต่ว่ามันจากร้ายกลายเป็นดี
ครับ
แล้วก็เหมือนของ ที่เราจะโดนหนักๆเนี่ย เหมือนคนเอาหินเฟี้ยงเราแต่มาพอมาถึงเรามันกลายเป็นขนนก
ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งซ้ำนะครับเพื่อความสบายใจ อีกทีนะอาจารย์ไหนๆมาแล้ว แล้วด้านนี้เกี่ยวกับเส้นคดีความไหมอาจารย์
ก็ทั้งคู่แหละ
ครับ
มันขึ้น มันตกข้อกฎหมายพร้อมกันแต่ก็ติดแล้วทั้งคู่แหละ
ครับ ครับ
เพราะชีวิตมันอยู่ถึงจุดหนึ่งว่ามันตก ข้อกฎหมาย ขึ้นพร้อมกันเลย
ครับ
อุบัติเหตุข้อกฎหมายขึ้น
ครับ
นี้พอทำแล้ว ก็ดีขึ้นแล้วก็ทำวาสนาให้ก็จะมีโชคใหญ่ด้วย
ครับ
จะได้โชคได้เงิน
ครับ ค่าแต่งเส้นของอาจารย์แอดบูรพานะครับ300 บาทนะครับ อาจารย์ไม่ได้เอาตังไปไหนนะครับไปสร้างเจดีย์อะไรนะครับ
สร้างเจดีย์
ตอนนี้สร้างเจดีย์อะไรอยู่
สร้างเจดีย์ที่พะเยา
ที่พะเยาไหมจิ๋ว
พะเยาค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูฉัตร
วัดสวนต้นผึ้ง
ว่า
ทำด้วยทองคำเลย
ฉัตรทองคำนะครับวัดสวนต้นผึ้งนะครับ วันนี้แปะทองด้วยนะครับอาจารย์
เนี่ยโอ้มุตอายะ หายแล้วละแต่จะแต่งซ้ำก็ได้ในเส้นก็ติดแล้ว
คือทุกครั้งที่ผมผ่านมาทางบ้านอาจารย์แอดนะครับรามอินทรา127ซอย127นะครับ มาแต่งเสียหน่อยไม่เจ็บนะครับ
ติดแล้วล่ะนี่ทำซ้ำไป เส้นเนี่ยแต่งให้ตั้งแต่ต้นละที่มันตอนนั้นมาก็ มันขาดแล้วก็มีเรื่องมีราว
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่หลายคนเชื่อนะครับ
เห็นไหมนี่ได้หมด แต่มีอันเดียวที่ยังแก้ไม่ได้นะ คือมันยังมีมึนหัวอยู่
มึนหัวอยู่ใช่
เส้นมึ
จะเป็นเส้นมึนหัว
นศีรษะ
ก็คือ
ขูดไม่ออก
ขูดไม่ออกขูดซ้ำได้ไหมขูดลึกๆหน่อยอาจารย์
ยังมึนมีมึนอยู่ไหม
มีมึนนิดหน่อยนอนดึก เกิดจากนอนดึกอะครับถ้านอนเร็วก็ไม่มึน
เส้นสมองมันไขว้กัน
ครับ
ตรงนั้นก็โอเค นี่ก็รู้หมดแล้วดิ บอกไขว้กันก็ไขว้กันแล้วกัน อ้าวทำให้แล้วมือนี้มา
ช่วงโควิดนะครับก่อนจะมาทำโทรมาก่อนนะครับ ผมกับอาจารย์ฉีดยาแล้วนะครับ ถึงกล้าพูดออกนอกบ้านก็ต้อง สวมแมสเหมือนเดิม
ลงทองเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่มงานกูอีกเราลงให้แล้วกัน แต่ทั่วไปไม่ลงนะลงหน้าให้อย่างเดียวแค่นี้ไม่ไหวแล้ว
ทั่วไปไม่ลงนะครับ พิเศษ ไข่2 ใบ
<laughs> ดีเกียจลงหน้าให้ก็แทบตายเลยลงมือ นะชาลิติสิทธิลาภาปสันนจิตตาติตามะมะสุปากโตภควา อนุตโลติ เงินทองไหลมาเทมา โอ้ อ้าวสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
อ้าว นี่ขอนะครับมาแล้วต้องรีบขอ
นะเมตาโมปานิพุทธิดีทางดูยาละไข่ ด้วยนะโมพุทธายะ จงบังเกิด เป็นนะ หน้าทอง อ้าวรวยแล้ว
ขอบคุณหลังจาก นี้นะครับเราจะเอาพานไปถวายองค์เทพข้างหน้า
ไปถวายพระฤาษีตาไฟ
ไปถวายพระฤาษีตาไฟเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงครับอาจารย์พิธีกรรมเหล่านี้เนี่ย ทำไมคนเข้าใจว่าต้องเป็นพระจริงๆแล้วเป็นหน้าที่ของฆราวาส
ไม่รู้ว่าใครมีวิชาก็ทำได้
ครับ การลงหน้าทองหรือลงพิธีกรรมต่างๆนะครับเป็นของฆราวาสมาก่อนนะครับไม่ใช่ของพระนะครับ ในอดีตนั้นเป็นของฆราวาสทั้งหมด พระไปทำ ก็ทำได้นะครับเป็นความเมตตาของพระ แต่ฆราวาสก็ทำได้ อาจารย์ให้ข้อคิดหนึ่งกับคนที่ ไปแต่งเส้นลายมือโดยการสักยันต์ให้เป็นข้อคิดนิดนึงว่ามันยังไงให้เป็นข้อคิดนิดนึงว่าก่อนไปทำ
มันก็ เป็นความเชื่อของเขานะ
ครับ
ต่างคนก็ต่างมีศาสตร์ความเชื่อของตัวเอง
ครับ
สำคัญที่สุดอะ คือคนทำรู้จริงหรือเปล่า
คือก่อนไปทำแต่งเส้นลายมือที่เป็นยันนะครับไม่ได้ต่อต้านนะครับคุณรู้ว่าเขามีวิชาจริงหรือเปล่า
แค่นั้นนะถ้ามันผิดพลาดแล้วมันเอาไม่ออก
ครับถ้ามันผิดพลาดมันจะติดไปจนตายเอาไม่ออก
ติดมันจะแก้ไขยาก
ครับผม
ถ้ามีความรู้จริงไม่เป็นไรถ้าไม่มีความรู้จริงแล้ว บางครั้งมันแก้ไม่ได้จะลำบาก
แค่นี้ครับสวัสดีครับ